กับบรรยากาศแบบนี้ที่สามย่านคุ้นเคยกันดี เราเคยมาร่วมกันที่นี่ แล้วบอกว่าเอาความกลัวไว้ข้างหลัง เอาความหวังไว้ข้างหน้า จะกลัวจะกล้าอยู่ที่ใจ เราเคยมารวมกันบอกว่าเอาให้การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต เราคุ้นเคยกับการเมืองเป็นเรื่องสนุก เราคุ้นเคยกับการเมืองคือเรื่องแห่งความเป็นไปได้ เราคุ้นเคยกับการเมืองที่ทำให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม จับมือกับผมเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุก ไม่ได้มีแต่ความทุกข์อย่างที่เขาพยายามอยากจะให้เป็นอยู่ณตอนนี้ได้ไหมครับพี่น้อง แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้าย เรื่องที่เรายังค้างคากันอยู่ คราวที่แล้วพี่น้องประชาชนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศไทย เทคะแนนให้กับพวกเราอดีตพรรคก้าวไกล สิบสี่ ล้านเสียง มาเป็นอันดับหนึ่ง ทิ้งอันดับสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ยอมให้เราบริหารเพื่อพี่น้องประชาชนครับพี่น้อง ครั้งนี้พี่น้องจะยอมหรือไม่ยอม เอาให้ดังๆไปถึงทำเนียบรัฐบาลยอมไม่ยอม เราต้องไม่ยอมอีกต่อไป และวิธีการเดียว ที่เราจะทำแบบนั้นได้ คือเราต้องชนะให้เยอะ ชนะให้ยิ่งใหญ่ และชนะให้ยาวกว่าเดิม ชนะให้เยอะ เยอะแค่ไหน ก็เยอะขนาดที่ไอ้พรรคอันดับสองมันไม่กล้าจะตั้งรัฐบาลแข่งแค่นี้แหละครับพี่น้อง เลือกพรรคประชาชนให้ขาด เอาให้พรรคอันดับสองมันไม่กล้าตั้งรัฐบาลแข่งกับเรา ชนะครั้งนี้ต้องชนะอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้สมศักดิ์ศรีพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่เป็นต้นมา และชนะครั้งนี้ต้องชนะกันแบบยาวๆ ยาวแค่ไหน ยาวขนาดนายกแทงสมัยที่แรก เอาพี่ชายสุดที่รักของผมสองคน ธนาธร ปิยบุตร อนาคตใหม่กลับมาให้หมด ชนะให้ยาวยาวแค่ไหนก็ไม่มากไม่มายเอานายกเท้งสองสองสมัย สองสมัยมัน แปดปีเฮ้ยแปดปีพิธาชัยธวัฒน์ก้าวไกลกลับมาพอดี ชนะทั้งนี้เอาให้ใหญ่เอาให้เยอะและเอาให้ยาวยาวพอที่ให้ลูกสาวผมกลับมาเลือกผมกลับมาได้นี่แหละ แล้วคนอย่างผมมันอยู่เป็นเย็นพอรอได้ ตอนนี้โลกคือเวทีของผมไม่ใช่ที่นี่ปล่อยให้นายกเท้งสองสมัยเต็มๆไปเลยได้ไม่ได้ครับพี่น้อง อันนี้มันงานยาก ต้องให้น้องชายของผมทำอีกแปดปีเพิ่มขึ้นมาอีกแปดล้านเสียงไอ้สิบขวบตอนนี้จะเป็นสิบแปดอันนั้นงานง่ายเดี๋ยวผมทำเองอันนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลักเหนียวอนาคตไว้ทำไม เดี๋ยวครบสิบปีมันก็แป๊บเดียวธนาธรปิยบุตรอนาคตใหม่กลับมาสองสมัยที่สองของนายกเท้งพิธาชัยธวัฒน์ก้าวไกลกลับมาฟูลทีมแน่นอน สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะใช้เวทีนี้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชน กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน ห้าสิบ ล้านคนในประเทศนี้ จะไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เป็นเรื่องปกติ ผมอยากจะสื่อสารไปยังพวกท่านว่าผมเข้าใจดี ต้นทุนในการมามาใช้การใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งมันมีต้นทุนอยู่ท่านต้องปิดร้านอาหารท่านท่านต้องปิดร้านโรตีท่านท่านลางานออกมาจากโรงงานไม่ได้ท่านเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดไม่ทันท่านกลับมาจากต่างประเทศไม่ได้ผมเข้าใจ แต่การเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญกว่าครั้งไหนไม่มีสวแล้วนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสิบสองล้านคนท่านไม่เคยเลือกตั้งครั้งไหนมาก่อนครั้งนี้ควรจะเป็นครั้งแรกของท่านครับเอาตบมือดังๆให้เขามาใช้สิทธิ์เพื่อพวกเราหน่อยแล้ว กลุ่มคนที่สองที่ผมอยากจะสื่อสารด้วย ถ้าอยู่อเมริกาดูโพลมาเรื่อยๆกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านยังไม่ตัดสินใจว่าใครควรจะเป็นรัฐบาล ยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์ ให้พิธาช่วยบอกว่าท่านควรจะเลือกพรรคประชาชน เลือกหมายเลข สี่สิบหก ส่งนายกเท้งณัฐพงษ์เข้าทำเนียบรัฐบาลได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ถ้าท่านยังตัดสินใจไม่ได้ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ เจ็ดล้านคนนะพี่น้อง คิดดูดีๆว่ามันมีนักการเมืองพรรคไหน มันไม่มีนักการเมืองที่ไหนสมบูรณ์แบบไปครบทุกอย่างหรอกครับ แต่ใครที่จะตื่นเช้ามาและสู้เพื่อประชาชนอย่างพวกท่านทุกเช้าเหมือนอย่างรังสิมันต์โรม นักการเมืองพรรคไหนที่จะตื่นเช้ามาแล้วสู้เรื่องประกันสังคมเหมือนอย่างคุณไอซ์บ้าง ถ้าท่านยังตัดสินใจไม่ได้ แปด กุมภากาหมายเลข สี่สิบหก และหมายเลข สี่สิบหก เท่านั้นครับพี่น้อง กลุ่มคนสุดท้าย กลุ่มที่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงครั้งแรกในชีวิตของพวกท่าน ตอนผมปราศัยที่สามย่านคราวที่แล้ว พวกคุณอายุแค่ สิบห้า ยังไม่ถึง สิบแปด ปีนี้ สิบแปด แล้ว ดูทะเบียนบ้านเขาบอกว่าปีหนึ่งเกิดช่วงนั้น แปดแสน คน สามปีผ่านไป แปด สาม ยี่สิบสี่ อีก สองล้านสี่แสนคน ขอให้ท่านอย่าเพิ่งหมดหวังกับประเทศของเรา ผิดหวังได้ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังโดยเด็ดขาดวัยรุ่นเยาวชนของเราครับ คนที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์ สิบสอง สิบสาม ล้าน คนที่ยังเลือกไม่ได้อีกเจ็ดกว่าล้าน คนรุ่นใหม่อีกสองล้านกว่ารวมกัน ยี่สิบ ล้านเสียง ชนะแน่นอนครับพี่น้องครับ จะเป็นการเมืองแห่งการเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณณัฐพงษ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณชัยธวัฒน์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณธนาธรแต่ขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคน แล้วเรามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ